เนี่ยมาได้นะเหลือแค่619 619,000สนใจ capture หน้าจอมาได้เลยตอนนี้ลดไปเท่าไหร่อ่ะ40,000ละ จากปกติเบาอยู่แล้ววันนี้เบาสุดในตลาดแน่นอนพี่ในรถที่ไม่มีโดนมาผมรถผมไม่มีโดนมานะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีตัดต่อคอไม้เนี่ยใบตรวจสภาพผมมีให้ เนี่ยติดไอ้นี่มาเรียบร้อยนะผมสติ๊กเกอร์อันนี้คือตรวจสภาพมาเรียบร้อยแล้วนะ จาก Chic Inspection นะผมตรงนี้โครงสร้างเมื่อกี้ที่ให้ดูก็คือโครงสร้างเดิมสนใจเนี่ยมาได้เลยนะพี่มุมซ้ายล่างตรงนี้ จิ้มมาบอกมาจากไลฟ์สดแมมมอสนะครับผมพี่ให้พี่แอดมินคำนวณได้เลยที่พี่ถามว่าแบบดาว 200,000 ดาว 100,000เนี่ยพอดีมันเป็นค่าตัวใหม่ <laughs> พี่ให้พี่แอดมินคำนวณได้เลยว่าแบบมันจะผ่อนเหลือเท่าไหร่นะผมปล่อยโปรไปเมื่อกี้ผมไม่มั่นใจบอกพี่แอดมินด้วยนะว่าแบบได้ค่าตัวพิเศษไปเหลือแค่ 619,000พี่เหลือ619นะครับสนใจเนี่ยทักมาได้เลยนะสามารถทักมาได้แล้วก็สามารถมาพูดคุยในส่วนของเครดิตอะไรพวกนี้พูดคุยกันหลังบ้านได้เลยนะผมเดี๋ยว ผมไม่ค่อยอยากให้ถามกันในไลฟ์เพราะว่าจริงๆถามได้แต่ว่าผม ไม่ค่อยอยากให้ถามเพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครดูอยู่กับเราด้วยนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็พี่
คุณลูกเจี๊ยบบอกว่าอยู่ชนส่งถึงไหมคะ
อยู่ชลบุรีใช่ไหมส่งได้พี่ส่งได้ ผมเพิ่งไปส่งที่สัตหีบมาเลยพี่ไปส่ง HRV ที่สัตหีบมาผมไปส่งถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยเบื้องต้นนะอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูรถหน้าร้านผมมีบริการวิดีโอคอลให้ดูรถได้ทุกจุดนะผมมีส่งรถถึงหน้าบ้านไฟแนนซ์เซ็นกันถึงหน้าบ้านได้เลยแล้วก็ Civic FC อยู่ด้านหลังนี้เลยพี่ เจพี่จินครับผมพี่จินนี่อยู่ด้านหลังนี้เลยยังอยู่ไหมยังอยู่พิมพ์หนึ่งให้ผมนิดนึงนะยังอยู่พิมพ์หนึ่งให้ผมนิดนึงอันนี้กำลังทำความสะอาดกันให้อยู่ครับผมสำหรับ FC ตัวนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยเปิดล็อกอยู่ไหมล็อกอยู่ป่ะครับ
ไม่แน่ใจฮะ
โอเคเดี๋ยวไปเช็คดูนะครับผม ยังอยู่ส่งหนึ่งมาแล้วก็พี่ที่ อยากดูรถให้ ลูกสาวไปมหาลัยพี่อยากได้รถเป็นประมาณไหนครับผมพี่เฮียชัดครับพี่เฮียชัดพัทยาอยู่พัทยาด้วยอยู่ใกล้ๆผมเลย เอทีฟ5ประตูหน้าใหม่ยังอยู่ไหมครับไปแล้วพี่ ยาริสเอทีฟ5ประตูหน้าใหม่ผมปล่อยไปแล้วนะครับผมขออภัยจริงๆพี่ปันนะผมพี่ปันปล่อยไปแล้วนะผมตอนนี้นะ แล้วก็ พี่จีนเป็นตัวนี้เลยตัวนี้เป็น Civic FC ครับผมเป็นตัว 1.8L ตัวท็อปเครื่อง 1,800 ค่าตัวปกติอยู่549 549,000 วันนี้พี่อยากได้ค่าตัวเท่าไหร่ลองบอกผมมาได้ผมพร้อมจัดโปรให้นะผมโฉมหน้าได้สปอร์ตแบบนี้เลยกระจังหน้าโครเมียมมาเรียบร้อยแล้วนี่ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลยนะผม fog lamp เนี่ยได้มาเรียบร้อย
คุณปันบอกว่าสีขาวครับ
สีขาว ยาริสเหรอตอนนี้ปล่อยไปแล้วพี่ตอนนี้ผมเหลือเป็นตัวปี17พี่เป็นตัว gen เก่า สีแดงครับผมตัวท็อปสุดเลยถ้าสนใจเนี่ยมาเป็นตัวนี้ได้นะสำหรับ a t i v หรือว่า เป็นตัวอื่นได้ไหมสีขาวนี่ผมมีมาด้าให้ครับผมมีมาด้าให้มีในส่วนของอเมร่าพวกนี้มีให้นะ
คุณชัยบงคลบอกว่าสวยครับ
ขอบคุณครับ
คุณปันบอกว่าที่มันมาคู่กับสีเทาอะครับ
ตัวไหนนะ
ตัวพรีเมียมหรือเปล่า
อ๋อ5ประตูหรือเปล่า หมายถึงยาริส5ประตูหรือเปล่าถ้าเกิดตัวนั้นอะยังอยู่พี่เดี๋ยวผมพาไปดูวันนี้ผมพร้อมปล่อยโปรด้วย ขออภัยจริงๆพี่รถล็อกอยู่นะครับผมอาจจะพาดูภายในไม่ได้นะพี่จินแต่ว่าตัวเนี้ยอะออปชั่นเนี่ยมาค่อนข้างครบแล้ว cruise control แอร์ auto CarPlay กล้องหลังเนี่ยไอตัวเนี้ยมีให้เรียบร้อยพี่เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำครับผมภายในนี่เป็นโทนดำเลยแล้วก็ดีไซน์มาสปอร์ตเลย ครับผมโอเค
ห้าประตูครับสีขาว
ได้เลยเดี๋ยวผมพาไปดูพี่เดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยววันนี้ผมปล่อยโปรให้ด้วยนะครับผมวันนี้นะเดือนกันยาพร้อม มาแบบพร้อมแจกโปรเลยวันนี้สนใจเนี่ยมาได้ค่าตัวคันนี้อย่างที่บอกว่าปกติมันอยู่ที่ 549,000 พี่เช็คมาให้หมดแล้วพี่ตอนแรกจะเปิดห้องเครื่องให้ดูโครงสร้างรถล็อกเปิดไม่ได้ขออภัยจริงๆพี่จินถ้าเกิดทักมาหลังบ้านเดี๋ยวผมวิดีโอคอลให้ดูรถได้ทุกจุดได้หรือว่าแบบ เดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวผมมาเปิดรถให้นะผมตรงนี้ขออภัยจริงๆนะอาจจะเปิดให้ดูไม่ได้นะตอนนี้
ครับคุณชัยมงคลถามว่าผ่อนเท่าไหร่ครับคันนี้
ปกติมันจะผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กลางๆพี่ค่าตัว549แต่วันนี้ ผมให้ค่าตัวอ่ะให้ไปเลย499พี่499,000เอาไปเลยคันนี้499จะผ่อนอยู่ประมาณน่าจะ 8,000 กว่าๆแล้ว 8,000 8,700 อยู่ประมาณนี้นะอันนี้ไม่มั่นใจนะอยู่ประมาณนี้พี่ถามพี่แอดมินได้เลยค่าตัว499นะผมแบบฟรีดาวนะผม7ปีสนใจเนี่ยมาได้ตัวนี้หน้าตาคือมาสปอร์ตเลยพี่มาเท่มาสปอร์ตแบบนี้เลยสนใจบอกเลยว่าคันนี้คุ้มเลย สีเทาบอนด้วยครับผมดูแลง่ายเครื่อง 1,800 ดูแลง่ายเช่นเดียวกันสนใจนะพี่ชัยมงคลพี่จินค่าตัวพิเศษเฉพาะในไลน์นะลงไลน์แล้วผมไม่ให้แล้วนะค่าตัวลดลงไปเยอะมากพี่ สีฟ้าตรงนี้จิ้มมาบอกมาจากไลฟ์สดแมมมอสเนี่ยทักมาได้เลยครับสามารถทักมาได้เลยนะบอกเลยว่าคุ้มๆเลยพี่ตัวเนี้ยเรื่องความแรงอ่ะ FC เนี่ยมันทำให้ได้อยู่แล้วผมมันทำให้ได้ถึงจะเป็นเครื่อง 1,800 มันก็ได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วอาจจะไม่เข้า 1,500 เทอร์โบแต่ว่ามันได้ในส่วนของการ maintenance ที่เบากว่าดูแลง่ายกว่าเป็นเครื่องที่เสถียรกว่านะผมเครื่องเสถียรกว่าเสถียรที่สุดของ Civic แล้วสำหรับเครื่อง 1,800 อ่ะตัวนี้สนใจเนี่ยมาได้นะผม นี่เลยหรือว่าสนใจไปคันไหนอีกบอกผมได้นะ
คุณช้างถามว่าไมล์เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้มาอยู่ที่ 140,000 ครับมาอยู่ที่ 140,000 นะถ้าเกิดคันนี้ นี่เลย 140,000 ค่าตัววันนี้ปกติ549นะวันนี้เหลือแค่499นะผม499,000นะครับสนใจเนี่ยมาได้ผมบอกเลยว่าคุ้มๆเลยครับผมปกติไม่ได้ขายราคานี้ด้วยวันนี้มาแจกแบบอยากแจกพี่สนใจเนี่ย มาได้เลยคุ้มๆนะสนใจ พอดีให้ดูภายในไม่ได้รถมันล็อกพี่มันเอามาทำความสะอาดข้างหลังแล้วตอนนี้รถล็อกนะครับผมสนใจมุมซ้ายล่างตรงนี้จิ้มมาบอกมาจากไลฟ์สดแมมมอสเนี่ยอันนี้ทักมาก่อนได้ไหมเดี๋ยวผม วิดีโอคอลให้ดูรถได้มีในส่วนของรูปภาพเพิ่มเติมภายในตัวรถเนี่ยมีให้นะผมสามารถทักเข้ามาดูกันได้เลยนะหรือสนใจไปคันไหนกันอีกคอมเมนต์ได้นะสามารถคอมเมนต์สามารถสอบถามมาได้เลยเดี๋ยวผมแนะนำให้นะแบรนด์หลักแบรนด์รองเก่งโยคามีให้หมดพี่มีให้หมดเลยชอบเป็นคันไหนอะไรยังไงบอกผมได้นะครับสามารถบอกผมได้เลยนะเดี๋ยวไปดูยาริส5ประตูสีขาวกัน นี่เลยพี่ปันอยู่ด้านหน้าเลยยังอยู่ไหมเอ่ยถ้ายังอยู่พิมพ์หนึ่งให้ผมนิดนึงนะ ถ้ายังอยู่พิมพ์หนึ่งมาให้ผมนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวพาไปดู ยาริส5ประตูอยู่ด้านหน้าตรงนี้ นี่ จะเป็นตัวปี23พี่ warranty ศูนย์ยังเหลือครับผมเลขไมล์มาไม่เยอะด้วย ตัวนี้เลยใครที่แบบเอ้ย อยากได้รถไปใช้แบบ ใช้งานในชีวิตประจำวันนะผม ประหยัดน้ำมันขับง่ายขับสบายตัวนี้ แล้วอเนกประสงค์ด้วยด้วยความที่เป็นตัวแฮชแบ็กนะครับโฉมหน้ามาเป็นประมาณนี้เลย ตัวนี้เป็นโตโยต้ายาริสนะ เป็นตัว 1.2 พรีเมียมพี่รถปี 23 ครับ ตัวรถปี 23 สีขาวมุกมาแบบนี้เลย นี่เป็นสี super white จ่ายเพิ่มมาแล้วหลังคา Black Roof ได้มาเรียบร้อยผมโฉมหน้ามาเป็นโฉม Hammerhead Sport แบบนี้เลย นี่แล้วมือหนึ่ง700,000กว่านะ มือหนึ่ง700,000กว่า วันนี้ ค่าตัวหน้าป้ายผมอยู่ที่ 529 พี่ 529,000 เดี๋ยวพี่ดูว่าพี่ได้อะไรบ้าง นี่เลย อ่ะ พี่ดูไฟหน้า มาสวยเลยเป็น projector lens LED daytime เนี่ยได้มาเรียบร้อย แม็ก two-tone มาให้เรียบร้อยแล้วกระจกมองข้างดำนี่ตัวท็อปไงเขาได้blind spot พร้อมกล้องรอบคันมาเรียบร้อยแล้ว Keyless Smart Entry Push Start แล้วดูภายในนะพี่ ภายในนะพวงมาลัยหุ้มหนังเดิน stitching ขออภัยเดิน stitching ทองมาเรียบร้อยแล้ว Trip Control TFT ครับผมไม่พอ Toyota Safety Sense มีมาให้เรียบร้อยแล้วอีกพี่เตือนกันชนด้านหน้าเตือนกันออกจากเลน ครบพี่แอร์ออโต้พร้อมกับจอ CarPlay กล้องรอบคัน 360 องศาก็มีให้นะครับ มีให้มาเรียบร้อยแล้วเบาะได้เป็นสีเทาเดิน stitching ทองมาเรียบร้อยพี่มาแบบนี้เลย ไม่พอดึงมาปุ๊บเป็นอาร์คชัดเจนนะ พวกเนี้ยเป็นอาร์คชัดเจนไม่มีแบบเอ้ย รอยตื้นหรือว่าแบบไม่ตรงกันอะไรเงี้ยไม่มีนะพี่รถไม่มีโดนมา ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีตัดต่อกรอไมล์มาตรวจเจอผมรับซื้อคืนเต็มราคาเลยด้วย นี่ใบตรวจสภาพจากบริษัทกลางผมก็มีให้ Chic Inspection by Lemonade เปิดไปปุ๊บได้ 5 ดาวโครงสร้างตัวรถ 5 ดาว เครื่องยนต์ 5 ดาว ตรวจมาถึง 274 รายการเลย มาแบบนี้เลยสนใจเนี่ย สามารถมาได้เลยครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มๆเลยคันนี้ นี่เลย รถปี 23 ด้วย warranty ศูนย์ยังเหลือด้วยครับผมตัวเนี้ย warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่เลย ไปดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถกัน นี่นะโครงสร้างนะผมน็อตไม่มีขยับนะน็อตเดิมโรงงานเลย ไม่มีขยับเลยพี่นี่ด้านในด้านนอกเช็คได้หมดเลย ชัดเจนนะน็อตไม่มีขยับรูกลมนะผมโครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับเบ้าโช้คเดิมนะพี่ตัวเบ้าโช้คนี่เดิมเลยเก็บ sealer มาดีแบบนี้เม็ดอาร์คชัดเจนเนี่ยปั๊มตาอยู่นะผมตรงเนี้ย 1R ตรงเนี้ยอยู่เหมือนเดิม พวกนี้น็อตไม่มีขยับนะ พวกนี้ไม่มีขยับเลย ตรงนี้ก็ไม่มีเบี้ยวครับผมคานหม้อน้ำจริงๆก็เดิมนะถ้าเกิดอยากดูเนี่ยทักมาหลังบ้านผมให้ดูคานหม้อน้ำยังได้เลยครับผม ตรงนี้รูกลมนะเนี่ยรถโครงสร้างเดิมทุกจุดรถผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีตัดต่อกรอไม้มานะครับผมตรงนี้ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ทั้งระบบเรียบร้อยน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรก coolant นะผมดูแลให้หมดนะอะไรที่มันเสื่อมสภาพผมดูแลให้หมดกรองอากาศกรองแอร์หรือว่าสายพานตรงไหนที่ มีปัญหาผมดูแลให้หมดแล้ว มั่นใจเรื่องของคุณภาพได้เลยพี่นี่อย่างสติกเกอร์เนี่ยอยู่ครบนะสองตำแหน่งอยู่ครบเลย เนี่ยสติกเกอร์สองตำแหน่งหรือว่าตรงนี้ก็ทำสีมามันหายแน่นอนหรือพวกเนี้ยรูกลมทุกจุดไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะ sealer เดิมนะ สนใจมาได้ค่าตัวคันนี้อยู่ที่ 529,000 ถ้าพี่สนใจนะ ผมพร้อมแจกราคาพิเศษพี่ ผมพร้อมให้ราคาพิเศษเพื่อสนใจบอกผมได้เลย เดี๋ยวถ้าใครสนใจเป็นคันไหนบอกผมได้เลยนะคอมเมนต์มาได้เลยนะผมสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยผมพาไปแนะนำนะพี่ นี่ตัวนี้คุ้มๆเลยครับผม รถปี 23 ด้วย warranty ศูนย์ยังเหลือด้วยรถปีใหม่เลย หรือว่าเธออยากได้ไมล์น้อยแบบน้อยไปเลยนะ ตัวนู้นมีให้นะผม เป็นยาริส1.2 Smart ครับรถปี 23 เหมือนกัน warranty ศูนย์ยังเหลือเหมือนกัน เลขไมล์คันนี้มาแค่ 1,100 เอง เลขไมล์มาน้อยมากโฉมหน้าก็ได้เป็นสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้โฉมหน้า Hammerhead นะผม นี่ไฟหน้ามาบล็อกเดียวกันเลยแม็ก two-tone นี่ขนาดไม่ใช่ตัวท็อปก็ได้แม็ก two-tone มาแล้ว กระจกมองข้างดำมีให้ผม ตัวนี้ ก็เป็นตัวเริ่มอ่ะกระจกมองข้างดำมันจะยังไม่ได้มาครับ ไฟเลี้ยวมันจะอยู่ที่แก้มนะ ตัวเนี้ยมันได้มาอยู่ที่กระจกมองข้างเรียบร้อย แล้วก็ได้เป็นตัวเริ่มพวงมาลัยเป็นยูรีเทนนะไอตัวเนี้ยได้หุ้มหนังมาเรียบร้อยพร้อมกับเดิน stitching เทา เรือนไมล์ตัวนี้change เป็นดีไซน์ใหม่เรียบร้อยละไม่เหมือนตัวเริ่มตัวเริ่มมันจะได้เป็นดีไซน์เก่าแอร์ออโต้จอ CarPlay กล้องถอยมีให้แล้วกล้องถอยชัดด้วยนะผมเบาะได้เป็นเบาะหนังนะ สีสวยเลยเป็นสีเทาเข้มนะผมมาแบบนี้แล้วข้างนอกสีเทาข้างในสีเทาคู่สีดีมาก ตัวนี้ประหยัดน้ำมันด้วยใครที่แบบเน้นใช้งานแบบอาจจะได้แบบ ไม่ได้ออปชั่นเท่าตัวพรีเมียมนะผมแต่ว่า <coughs> อยากได้แบบ CarPlay กล้องหลังเนี่ยโอเคแล้วตัวนี้ได้แล้วราคาไม่แรง ค่าตัวมือหนึ่งนะ อยู่ประมาณ 600,000 กว่า วันนี้เหลือแค่ 509,000ถ้าว่าวันนี้ผมให้ไม่เกิน 500,000 ผมมีค่าตัวพิเศษให้สนใจเนี่ยมาได้ ใบตรวจสภาพผมก็มีให้พี่จากบริษัทกลาง Chic Inspection ผมตรงนี้เปิดมาปุ๊บได้ 5 ดาวเลยโครงสร้างตัวรถ 5 ดาว ภายนอก 5 ดาว ภายใน 5 ดาว เครื่องยนต์ได้ 5 ดาว ตรวจมาถึง 274 รายการเลยครับ มันจะเรื่องของคุณภาพตัวรถเลยนะ ตัวนี้สนใจเนี่ยมาได้ หรือว่าสนใจไปคันไหนการคอมเมนต์ได้นะผมสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะเดี๋ยวผมแนะนำให้แบรนด์หลักแบรนด์รองกิ่งเยี่ยวค่ะ คอมเมนต์มาได้หมดเลยนะครับเนี่ยยาริสครอสโคโรล่าครอสผมก็มีให้อีกนะครับหรือว่าอยากได้ซีวิกอยากได้ BM มีให้นะผมมีให้ชอบเป็นคันไหนก็บอกได้นะครับ สามารถบอกได้เลย นี่ตัวนี้นะเป็น Toyota Yaris Cross พี่เป็นตัว 1.5 HEV Premium Luxury ตัวท็อปสุดนะผมรถปี 24 เลขไมล์หมื่นกว่าครับผม ตัวเนี้ยคุ้มมากพี่ หน้าตาเท่สปอร์ตมาเลย หน้าตามาแบบนี้เลย สนใจเนี่ยมาได้บอกเลยว่าคุ้มๆพี่มาคุ้มๆเลย ไฟหน้าเป็น Full LED เรียบร้อยแล้ว เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าเนี่ยมา 2 จุดเลยนะ แม็ก two-tone มาแบบนี้นะผมขอบ18 ด้วย อย่างตัวเริ่มเขานี่แม็กขอบ16 เลยนะ ตัวเนี้ยได้มาเป็นขอบ18 มาเต็มๆเรียบร้อยแล้ว ช่วงล่างก็ดีนะผมตัวนี้ ดีระดับที่ไอตัว a t i v เอาไปใช้อ่ะ เนี่ย แล้วพี่มาดูภายใน นี่เลยภายในตัวนี้นะ สีสวยด้วยเป็นสีเทาแลมโบตัดกับสีเทาเข้มมาเรียบร้อยแล้ว ดอกลำโพงตัวนี้ได้เป็นไพโอเนียนะผมได้เป็นดอกลำโพงไพโอเนีย นี่เฉพาะตัวท็อปนะอยากได้แบบนี้อยากได้เครื่องเสียงแบบ PD แบบนี้เฉพาะตัวท็อปเสียงภายในไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาพี่ตัวนี้ Toyota Safety Sense มีมาให้ EV Mode เปิดได้อีกถึงไม่เปิดนะปกติก็ประหยัดอยู่แล้วอยู่ประมาณ 26 โลลิตรเปิดไปปุ๊บใช้ไฟฟ้าล้วนนี่โคตรประหยัดพวงมาลัยหุ้มหนังนะผมตรงนี้นะ Adaptive Cruise ได้มาเรียบร้อยจอ TFT แอร์ออโต้ตัวนี้กรองฝุ่นได้อีกอ้าว ยุคฝุ่นแบบนี้สบายๆเลยนะครับผม wireless charger ก็มีให้นะผมเฉพาะตัวท็อปนะที่จะได้ wireless charger CarPlay ก็เป็นแบบ wireless พร้อมกับกล้องรอบคันเนี่ยให้มาครบ กล่องลำโพง Pioneer พร้อมกับหลังคานะ เป็นหลังคาแก้ว panoramic roof ได้มาเรียบร้อยสนใจเนี่ยมาได้บอกเลยว่าคุ้มมากพี่คันนี้คุ้มมากๆสนใจมาได้เลยนะ เป็นอาร์คมาชัดเจนนะรถผมไม่มีโดนมานะพี่รถผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีตัดต่อกรอไม้แน่นอนตรวจเจอผมรับซื้อคืนเต็มราคาเลยพี่ นี่เลยใบตรวจสภาพก็มีให้ครบนะครับ นี่เลยนะใบตรวจสภาพจากบริษัทกลางนะ Chic Inspection เปิดไปปุ๊บได้ 5 ดาวเลย ภายนอกตัวรถก็ได้ 5 ดาว รถสีเดิมนะ ภายในได้ 5 ดาวคือรถไม่มีรอยเลยพี่ โครงสร้าง 5 ดาวก็คือโครงสร้างไม่มีเสียหายไม่มีการซ่อมแซมหรือเปลี่ยนชิ้นส่วนสำคัญ ไม่พบการเปลี่ยนหรือซ่อมคานหม้อน้ำเครื่องยนต์ 5 ดาวอายุไม่เกิน 7 ปีเลขไมล์ไม่ถึง 20,000 ต่อปี เครื่องยนต์สมบูรณ์ไม่มีรอยน้ำมันซึมไม่มีติดแก๊สไม่มีรอยน้ำท่วมนะครับ คุ้มๆได้รถคุณภาพไปแบบนี้ในราคาไม่แรงพี่ตัวนี้ตัวท็อปสุดแต่ว่าวันนี้ผมขายต่ำกว่าตัวเริ่มป้ายแดงราคาเบากว่าตัวเริ่มป้ายแดงอีกพี่ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านะครับ นี่เลย พี่ดูนะ โครงสร้างรถไม่มีโดนนะแล้วตัวนี้ราคาลุย2นี่คือจะไปเหยียบกับตัวพรีเมียมแล้วพี่แต่พี่ได้ตัว luxury ครับผมได้เป็นตัวพรีเมียม luxury บอกเลยว่าคุ้ม สนใจคันไหนกันคอมเมนต์ได้นะพี่สามารถคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมพาไปแนะนำให้ตรงนี้ร้านผมอยู่ปทุมธานีลาดหลุมแก้วนะครับอยู่ตรงแยกบ่อทองสะดวกมาดูรถหน้าร้านมาได้เลยนะครับสามารถมาดูได้หรือถ้าใครไม่สะดวกมาผมมีส่งถึงหน้าบ้านไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านด้วยนะ นี่น็อตไม่มีขยับนะครับน็อตเดิมโรงงานไม่มีขยับเลยด้านในด้านนอกชัดเจนนะเนี่ยน็อตมาแบบนี้เลยเม็ดอาร์คมาชัดเจนพี่ตรงนี้โครงสร้างรถเดิมเลยครับตรงนี้นะเดิมทุกจุดเลยเนี่ย เดิมนะครับผมเม็ดอาร์คมาชัดเจนนะ พวกนี้ชัดเจนนะผมโครงสร้างเดิมคานหม้อน้ำนะผมไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนมาไม่มีแบบเอ้ยทำสีเคาะมาไม่มีนะรูกลมนะผม เนี่ยรูกลมน็อตไม่มีถอดนะครับตรงนี้เลยเนี่ยด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันหมดพี่ไม่มีขยับนะผมสนใจเนี่ยมาได้ของเหลวก็เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อย นี่เลย เปลี่ยนถ่ายให้ทั้งระบบเลยใสแจ๋วเลยพี่ตรงเนี้ยแล้วเปลี่ยนสูตรนะตรงเนี้ยเลขไมล์มันมาหมื่นกว่าเองขับมาน้อยมากสภาพรถคือบอกเลยว่าไม่ต่างจากป้ายแดงพี่ไม่ได้เปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องนะอ่ะน้ำมันเบรกดูแลให้อะไรที่มันมีผมดูแลให้เนี่ยพี่ดู coolant สีชมพูแบบนี้เลยไม่ใช่น้ำเปล่านะเป็นน้ำยานะผมตรงนี้สนใจเนี่ยมาได้หรือว่าสนใจไปคันไหนกันคอมเมนต์ได้นะสามารถคอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมแนะนำให้แบรนด์หลักแบรนด์รองเก่งยิ้วคาบอกผมได้นะ สภาพสวยเลย ประหยัดน้ำมันด้วยพี่ด้วยความที่มันเป็นเครื่อง1,500พร้อมกับมอเตอร์อ่ะตัวเนี้ยอัตราการสิ้นเปลืองมันจะอยู่ประมาณ26โลลิตรพี่ที่โรงงานเขียนไว้ 26.3 แต่ใช้งานจริงอ่ะก็อาจจะอยู่ประมาณ24อะไรประมาณนี้ใช้งานได้ประมาณนี้เลยบอกเลยว่าคุ้มนะ ก็ยังไงก็ประหยัดกว่าอีโอคาอีกอยู่ดีนะผมสนใจนะมาได้หรือว่าใครสนใจไปคันไหนการคอมเมนต์ได้เลยนะสามารถคอมเมนต์ได้เลยแบรนด์หลักแบรนด์รองเก่งยูคาบอกผมได้หมดเลยเดี๋ยวพาไปดูพี่ร้านผมมีตั้งแต่ โยคายันแบบ SUV อย่างเงี้ยมีให้หมดนะครับ นี่หรือว่าจะ up size ขึ้นมาพี่ไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะผมช่วงล่างอยากได้แน่นๆไงถ้าตัวนู้นอ่ะใครที่เน้นใช้งานในเมืองนะผมเน้นแบบ option อยากได้ประหยัดน้ำมันเลยอ่ะยาริสครอสได้หรือถ้าเกิดแบบเอ้ยออกต่างจังหวัดบ่อยขึ้นมาหน่อยโคโรล่าครอสได้นะตัวเนี้ยเหยียบได้มันกว่าแน่นอนพี่ได้เป็นเครื่อง1,800พร้อมกับช่วงล่างที่มันแน่นขึ้นได้แพลตฟอร์ม TNGA ไปเรียบร้อยแล้วพี่ตัวเนี้ยมีโฉมหน้ามาเป็นประมาณนี้เลย เท่เลย ตัวนี้เป็นตัวรถปี 20 ครับ เป็นตัวท็อปสุด premium safety มาแบบนี้กระจังหน้าตัดโครเมียมมาเรียบร้อยกล้องรอบคัน 360 องศาได้มาเรียบร้อยแล้วผมพร้อมกับไฟหน้านะ ตัวนี้เป็น LED projector สีฟ้าแบบนี้ก็เฉพาะตัวไฮบริดนะครับ เพราะฉะนั้นประหยัดน้ำมันแน่นอน ตัวนี้โรงงานเคลมไว้ประมาณ 23 เคลมไว้ประมาณ 23 ก็คือประหยัดมากพี่ แม็กได้เป็น two-tone และลายแม็กสวยด้วย แล้วตัวนี้ได้เป็นขอบ 18 นะ ถ้าเกิดเป็นตัวพรีเมียมตัวเริ่มอะไรเงี้ย ได้จะเป็นมันจะได้เป็นแม็กขอบ 17 พี่ตัวนี้ได้เป็นแม็กขอบ 18 มาเรียบร้อย กล้องรอบคัน blind spot มีให้ครบเลยนะครับ มาแบบนี้เลย แล้วพี่ดูภายใน ภายในเขาก็ไม่ธรรมดาดีไซน์มาสวยเลย ได้ทั้งความสปอร์ตความภูมิฐานพี่เนี่ยพวงมาลัยหุ้มหนังมา cruise control ให้มาแล้วนี่รถปี 20 นะได้ cruise control มาเรียบร้อยพร้อมกับในส่วนของ เตือนชนด้านหน้าเตือนออกจากเลนตัวนี้มีให้เลยนะครับผมได้มาแล้วจอ TFT ครับผมแล้วเลขไมล์มาไม่เยอะด้วย 98,000 โลนะครับผมแล้วเลขไมล์มาสวยด้วยแบบนี้เลย ไม่กล้าขยับเลยตอนนี้ นี่เลยนะ รวมถึงด้านซ้ายครับผมตัวนี้ i Auto Dual Zone อ่ะขับไป 2 คนตรงเนี้ยไม่ต้องกังวลละแบบทะเลาะกันอุณหภูมิแอร์คนนึงหนาวคนนึงร้อนอ่ะตัวเนี้ยแยกกันปรับไปเลยนะผม Air Auto ด้วยตัวนี้ จอนะผมเป็นจอ CarPlay พร้อมกับกล้องรอบคัน 360 องศาพี่ได้เป็นกล้องรอบคันมาเรียบร้อยนะครับผมและกล้องชัดด้วยปรับได้หลายมุมด้วยกระจกตัดแสงออโต้พร้อมกับกล้องบันทึกหน้ารถหลังรถหลังคาได้เป็นหลังคา ซันรูฟนะครับตรงนี้เปิดออกได้เลย เปิดออกรับลมได้เลยเถิดไม่ใช้อะอยากให้แบบมืดๆตรงนี้ปิดได้หรือจะเปิดแบบรับแสงเฉยๆก็เปิดออกแบบได้แบบนี้เลยนะผม ตรงนี้เปิดออกรับลมได้เลย จะเอาแบบมือโผล่ออกมาจอดรถแบบถ่ายรูปอะหัวโผล่ออกมาทำได้นะ ตัวนี้สามารถทำได้ แล้วโครงสร้างตัวรถก็เดิมเช่นเดียวกันพี่ นี่เม็ดอาร์คมาชัดเจนเลย เม็ดอาร์คมาชัดเจนนะครับ รถไม่มีโดนมานะพวกนี้ไม่มีเพเยอไม่มีอะไรเลยนะครับผม โครงสร้างมาเดิมเลยนะ
คุณชดาศรีบอกว่า มาสด้า2 5 ประตู
ขออภัยจริงๆพี่มาด้า2 5ประตูเพิ่งปล่อยไปเลยรถปีใหม่ด้วยรถปี22เลขไมล์ตัวนั้นอยู่ที่ 36,000 เอง ลูกค้าซื้อสดหน้าร้านมาถึงปุ๊บซื้อเลยนะครับผมตัวนั้นขออภัยจริงๆนะมาด้า2ตัวเนี้ยผมจะมีเป็นตัว4ประตูให้2คันได้ไหมแล้วก็จะเป็นพวกยาริส5ประตูถ้าเกิดใกล้เคียงกันนะแทนได้ไหมพี่ตัวนี้มาด้า2ผมมีเป็นตัวนี้ถ้าเกิดจอดอยู่หน้าร้านตอนนี้นะ นี่เลยปีใหม่เหมือนกันไมล์น้อยเหมือนกันพี่เป็นรถปี21เลขไมล์แค่ 38,000 โลนะครับเลขไมล์แค่ 38,000 ถ้าไม่เป็นตัวเนี้ยอันนี้ผมมีให้เลยนะครับรถปี เป็นรถปี21โฉมหน้าเป็นประมาณนี้กระจังหน้าได้เป็น Diamond Grille มาเรียบร้อยกระจังหน้าเป็นกระจังหน้า PD ตัดโครเมียมมาเรียบร้อยแล้วพี่สีขาวมุกด้วยครับผมเป็นสีขาว Snowflake Black Pearl นะครับตัวนี้ ไฟหน้าเป็น LED projector มาเรียบร้อยแล้วพี่เดินวงแหวนมาเรียบร้อยแล้วสวยเลยโฉมหน้าเนี้ยทำให้ตัวรถดูแบบสปอร์ตดูแบบเท่เลย เนี่ยรถขวัญใจวัยรุ่นเลยตัวเนี้ย <coughs> พี่ดูเส้นสายเขามันทำให้ตัวรถดูสปอร์ตที่ว่ารถยุโรปครับผมสเกิร์ตรอบคันตัวนี้ได้มาแล้วนี่ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันมาเรียบร้อยสวยเลยนะมาดูด้านหลังนะผม diffuser มีให้นะผม มีท่อติด diffuser มาให้แต่ว่าออกฝั่งเดียวนะออกแค่ฝั่งขวาฝั่งเดียวนะผมตัวนี้นะนี่ สวยเลย ducktail มีให้ผมเซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดนะครับสีขาวแบบนี้แล้วพี่มาดูภายใน นี่เลย ภายในตัวนี้นะมาสวยแบบนี้เลยนะผม ดีไซน์สปอร์ตมาเลยออปชั่นมาครบด้วยพวงมาลัย multifunction แอร์ออโต้ จอ CarPlay พร้อมกับกล้องมองหลังเกียร์ตัวนี้ได้เป็น Skyactiv Drive พร้อมกับโหมดสปอร์ตได้มาแล้วเบาะได้เป็นเบาะหนังมาแบบนี้ขออภัยจริงๆตัว5ประตูไม่มีเถอะเป็นตัวนี้มีให้นะตัวนี้จะมีให้เลยค่าตัวอยู่ที่ 369,000 พี่369นะครับสนใจมาได้รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยครับผมรถเพิ่งเข้ามาใหม่ใบตรวจสภาพจากบริษัทกลางมีให้นะ Six Inspection by Lemonade เปิดไปปุ๊บได้5ดาวเลยโครงสร้างตัวรถ5ดาวเครื่องยนต์5ดาวนี่เลขไมล์แท้ด้วย 38,000นะผมสนใจลองมาดูกันก่อนได้นะมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้เลยพี่ ตัวนี้ขออภัยจริงๆปล่อยไปแล้วมาช้าไปนิดนึงตัวนั้นมาแป๊บเดียวเองมาแป๊บเดียวแล้วก็ไปเร็วด้วยนะผมลูกค้าแบบดูรถ test drive ปุ๊บก็ จ่ายตังไปเลยนะครับมาเร็วไปเร็วมากคันนั้น นี่เลย แล้วพี่ไปดูห้องเครื่องนะผมตรงนี้นะโครงสร้างรถเดิมทุกจุดนะเดี๋ยวผมพาดู นี่เลย น็อตไม่มีขยับนะน็อตเดิมโรงงานไม่มีขยับเลยสักจุดพี่น็อตเดิมเลยรูกลมนะผมตรงนี้รูกลมหมดเลยนะครับแบบนี้เลยนะ เนี่ยไม่มีหนาพี่ปั๊มตามาสด้ายังอยู่แล้วผมแล้วพี่ดูซีลยางมันดิซีลยางมาแบบอ่ะตรงเนี้ยหนึ่งแล้วนี่อีกสองแล้วผมนี่อีกสามมันทำให้ตัวรถเนี่ยเก็บเสียงดีมากพี่ขับไปอ่ะ ลมไม่มีเข้าพี่แล้วดีไซน์มาสปอร์ตเครื่องมาพร้อมกับเครื่อง1,300เพราะฉะนั้นปลายไม่แผ่วขับไปปลายไม่แผ่วเลยน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรก coolant อันนี้อาจจะดูยากนิดนึงด้วยความที่มันอยู่ลึกแล้วก็ผมจับขึ้นมาไม่ได้มันร้อนพี่ตอนนี้มันร้อนอยู่นะครับขออภัยจริงๆนะ เนี่ยเป็นประมาณนี้ดูในกล้องอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าผมเปลี่ยนถ่ายให้ทั้งระบบเลยน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรก coolant เนี่ยดูให้หมดแล้วโครงสร้างเดิมเบ้าโช้คเดิมนะผมพวกเนี้ยชัดเจนเม็ดอาร์คมาชัดเจนไฟไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนนะพวกนี้ถ้าเกิดถอดมาเนี่ย มีลมแน่นอนมีบิ่นแน่นอนนะครับ ชานหม้อน้ำก็เดิมพี่โครงสร้างเดิมทุกจุดด้านซ้ายด้านขวาเดิมหมดนะครับสนใจหนามาได้ค่าตัวไม่แรงด้วยฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,500 เองคันนี้ฟรีดาวน์อยู่แค่ 6,500 สนใจมาได้เลยหรือว่าสนใจไปคันไหนการคอมเมนต์ได้นะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยพี่แบรนด์หลักแบรนด์รองกิ่งยคาบอกผมได้หมดเลยนะครับตัวนี้ก็ คุ้มเลยหรือว่าใครสนใจเป็นคันไหนการคอมเมนต์ได้นะสามารถคอมเมนต์ได้ ตรงนี้มาสวยเลยพี่แล้วก็พับเบาะได้เหมือนกันนะครับ หรือถ้าอยากได้เป็นตัว5ประตูตอนนี้ราคาเบาๆผมมียาริส5ประตูให้ไม่ว่าจะเป็นตัวปี19ปี20ปี23มีให้2คันจริงๆมีตัวปี22ด้วยพี่ชมปี22ผมก็มีให้แต่พอดีรถไม่อยู่หน้าร้านขอบคุณสำหรับการกดใจครับพี่โมนาครับผมขอบคุณครับสนใจคันไหนกันบอกผมได้นะพี่ผมพร้อมแจกโปรให้นะ นี่มาดูคันนี้กันต่อ ตัวนี้ครับเป็นโตต้ายาริสผมเป็นตัว 1.2 G พัทพี่สีเทาเข้มมาแบบนี้เลยโฉมหน้าได้มาสปอร์ตแบบนี้เลยพี่นี่โฉมหน้านี้สปอร์ตเลยไฟหน้าได้เป็น projector lens มาเรียบร้อยละ สวยนะ LED daytime ก็มีให้นะผมตัวนี้แม็กได้เป็นแม็ก two-tone นะผมตัวท็อปไงตัว G พัทนะผมสูงกว่าตัว G อีก กระจกมองข้างดำนะครับได้มาแล้วแล้วพี่ดูภายในเปิดไปปุ๊บนี่ไม่ธรรมดานะ พวงมาลัยหุ้มหนังเดิน stitching แดงมาเรียบร้อยแล้วครับผมแบบนี้เลย detail ดีด้วยแล้วพี่ดูนี่คือรถปี 19นะพี่แต่ว่ายังไม่มีลอกเนี่ยยังไม่มีแบบเอ้ยมันเหมือนเอาเทียนถูเนี่ยไม่มีนะถือว่าการใช้งานมาไม่ได้เยอะพี่แอร์ออโต้จอกล้องได้มาแล้วตัว G ยังไม่ได้เลยจอกล้องไหนตัวนี้ได้ไปเรียบร้อยแล้วพี่มาคุ้มๆแบบนี้นะตัวเบาะนะผมได้เป็นเบาะหนังเดิน stitching แดงมาเดินด้ายแดงมาแบบนี้สวยเลย ตัวนี้ตอนแรกอ่ะเบาะมันการใช้งานมันมีแบบยับมาเล็กน้อยเนาะเราก็เก็บงานให้แล้วก็แบบเติมให้ครบๆเลยแบบนี้ ก็มาถึงหน้ารถตัวนี้เจ้าของเดิมติดมาให้แล้ว พี่ไม่ต้องไปติดเพิ่มแถมไปให้เลยนะครับใบตรวจสภาพจากบริษัทกลางก็มีให้ Chic Inspection by Lemonade เปิดไปปุ๊บได้5ดาวโครงสร้างตัวรถได้5ดาวเครื่องยนต์ได้5ดาวหมดเลยมั่นใจเรื่องของคุณภาพได้เลย นี่รถไม่มีชนหนักมีความจมน้ำไม่มีตัดต่อกรอไม้นะตรวจเจอผมรับซื้อคืนเต็มราคานะสนใจมาได้นะพี่สามารถมาได้เลยนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกัน นี่เลยนะครับ เปิดไปปุ๊บเป็นประมาณนี้เลย เครื่องตัวนี้นะผมจะเป็นเครื่อง 1,200 4 สูบครับผมเครื่อง อันนี้เป็น gen เก่ากรองอากาศยังวางหลังอยู่นะเป็นประมาณนี้นะพี่ตรงนี้ของเหลวก็โอ้ย เปลี่ยนถ่ายให้ทั้งระบบเรียบร้อยแล้วนะผมแบบนี้เลย นี่ ใส่นะไม่มีดำไม่มีขุ่นนะผมไม่มีแบบเอ้ยเหนียวนะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะน็อตไม่มีขยับผมน็อตเดิมโรงงานไม่มีขยับปั๊มตาโตต้าอยู่นี่อ่ะฝาแท้ฟอนต์แบบเนี้ยฝาแท้เลยนะครับรวมถึงมันเดิมมาจากโรงงานเนี่ยยังไงก็ต้องแท้นะพี่ไม่มีถอดไม่มีขยับดูด้านนอกดูด้านในด้วยนะครับผมแบบนี้ไม่มีขยับนะรูกลมเลยนะครับผมนี่เบ้าโช้คเดิมนะปั๊มตาอยู่นะผมนี่ 1R นะผมตรงนี้น็อตไม่มีขยับนะน็อตไม่มีขยับเลยตรงเนี้ย เดิมทุกจุดรูกลมคานหม้อน้ำเดิมนะครับแบบนี้สนใจเนี่ยมาได้ด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันหมด นี่ไฟไม่มีถอดโครงสร้างเดิมเบ้าโช้คเดิม โครงสร้างไม่มีโดนมาละตรงเนี้ยโครงสร้างไม่มีโดนมาสนใจเนี่ยมาได้หรือว่าสนใจไปคันไหนอีกคอมเมนต์ได้นะสามารถคอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมแนะนำให้แบรนด์หลักแบรนด์รองเก่งยูคาบอกผมได้นะพี่สามารถบอกผมได้เลยเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับตัวนี้ค่าตัวที่ 369,000นะผม369รถ เข้าใหม่ด้วยตัวเนี้ยรถเข้าใหม่เลยสนใจมาได้เลยหรือว่าอยากได้เป็นคันไหนอยากได้รถประมาณไหนบอกผมได้นะสามารถบอกผมได้เลยนะเดี๋ยวพาไปแนะนำพี่ ตัวนี้ก็มีให้ ยาริสตัวไฮนะผมตัวนี้รถปี 20 ครับ change มาจากตัวเมื่อกี้ตัวเนี้ยเครื่อง gen ใหม่เรียบร้อยแล้วถ้าอยากได้เครื่อง gen ใหม่แล้วราคาเบาๆมีตัวนี้ให้ โฉมหน้าได้เป็นคล้ายๆกันเลยครับผมโฉมหน้านี่คือจะมาคล้ายกันเลยแม็ก two-tone มาเหมือนกันนะครับนี่ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีให้เหมือนกันแต่ว่าพี่ดูภายใน มันจะต่างกันนิดนึงนะครับผมตัวนี้มันได้ในส่วนของ Trip Control TFT ได้มาเรียบร้อยแล้ว แอร์ออโต้ครับพร้อมกับในส่วนของจอจะเป็นจอ CarPlay พร้อมกล้องถอยกล้องบันทึกหน้ารถตัวนี้จะได้เดิมโรงงานแบบไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยเนี่ยกล้องบันทึกหน้ารถมีให้นะครับ ตัวเบาะก็มาเหมือนกันเลยนะผมมาดีไซน์สวยเหมือนกันดีไซน์เดียวกันเลยใบตรวจสภาพก็มีให้ครบนะครับใบตรวจสภาพจากบริษัทกลางนะ Six Inspection นะผมตรงนี้เปิดไปปุ๊บ นี่เลย5ดาวภายนอกตัวรถก็ได้5ดาวรถสีเดิมนะภายในก็ได้5ดาวรถไม่มีรอยเลยโครงสร้าง5ดาวครับผมโครงสร้างไม่มีเสียหายไม่มีการซ่อมหรือเปลี่ยนชิ้นส่วนสำคัญ ไม่มีการเปลี่ยนหรือซ่อมคานหม้อน้ำนะครับเครื่องยนต์ก็5ดาวอายุไม่เกิน7ปีเลขไมล์ไม่ถึง 20,000 ต่อปีเครื่องยนต์สมบูรณ์ไม่มีน้ำมันซึมไม่มีติดแก๊สน้ำท่วมก็คือไม่มีรอยน้ำท่วมเลยเนี่ยตรวจมาถึง274รายการเลยมั่นใจเรื่องของคุณภาพได้เลยครับสนใจอ่ะมาได้นะ นี่ดึงไปปุ๊บเม็ดอาร์คชัดเจนนะเม็ดอาร์คชัดเจนเรียงตัวสวยแบบนี้นะนี่ ไม่มีแบบเอ้ยด้านในด้านนอกไม่ตรงคานไม่มีแบบเม็ดอาร์คหายแน่นอนพี่รถไม่มีทำมานะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีตัดต่อกรอไม้นะครับผมตรงเนี้ยแล้วดูแลให้หมดพี่สปารอบคันอบโอโซน steam เรามีการดูแลให้หมดนะครับตรงนี้ สนใจเนี่ยมาได้ค่าตัวไม่แรงด้วยอยู่ที่389ฟรีดาวน์อยู่แค่ประมาณ 6,700 6,800 เท่านั้นเองนะครับสนใจเนี่ยมาได้ เดี๋ยวว่าใครสนใจกันคันไหนกันอีกคอมเมนต์ได้นะสามารถคอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมแนะนำให้นะผมแนะนำให้แบรนด์หลักแบรนด์รองเสียงโยคาบอกผมได้หมดเลยนะพี่ ตัวนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมชอบคันไหนบอกผมได้นะโปรโมชั่นผมแจกเฉพาะในไลฟ์นะลงไลฟ์แล้วไม่ได้โปรแล้วนะเพราะฉะนั้นรีบกันนิดนึงพี่รีบมากันนิดนึงเดี๋ยวผมใกล้จะลงไลฟ์กันแล้วด้วยเนี่ยตัวนี้ก็เท่นะผมหรือว่าเป็นในส่วนของอ่ะเดี๋ยวไปดูซีวิกกันบ้าง นี่เลย รถขวัญใจวัยรุ่นอีกคันหนึ่งซีวิกพี่ FE เลย วันนี้ราคาเบามากพี่เฉพาะในไลฟ์นะครับเฉพาะในไลฟ์ ถ้าลงไลฟ์แล้วไม่ได้โปรละตัวนี้ เป็น Honda Civic FE พี่เป็นตัว 1.5 EL เครื่อง 1,500 เทอร์โบเรื่องความแรงน่ะ ไว้ใจเขานะให้ได้พี่200กว่า ได้200กว่าเลยตัวนี้แบบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมได้200กว่าแล้วรวมถึงที่ดูโฉมหน้าเขามาสปอร์ตมาเท่เลยเป็นเครื่อง 1,500 เทอร์โบนะครับผม เริ่มแรงแล้วเพราะว่าตอนนี้อย่างโฉมก่อน minor change มีทุกรุ่นย่อยพี่พอ minor change แล้วเหลือรุ่นเดียวเหลือ EL Plus ตัวเดียวนะครับตรงนี้คุ้มๆรวมถึงพี่จะทำอะไรต่อตรงนี้ก็เอาไปทำได้นะถือว่าจะขับเดิมๆอย่างนี้ก็เท่แล้วนะครับผม เรามาดูข้างในกัน ภายในตัวนี้นะมาดีไซน์สปอร์ตหรูหราแบบนี้เลยนะครับ โคตรเท่ ช่องแอร์นะผมเป็นแบบทรงรังผึ้งมาแบบนี้แล้วพี่ดู part piano black นะตั้งแต่ขวาสุดยันซ้ายสุดเลยมาแบบนี้เลยนี่ อย่างสวยพวงมาลัยผมได้เป็น multifunction นะผมพร้อมกับ Honda Sensing ตัวนี้มีให้ตั้งแต่ตัวเริ่มนะถือว่าออปชั่นมาไม่กักเนี่ยมันน่าเล่นตรงนี้แหละได้ Honda Sensing มาแล้วจอ TFT ก็ได้มาแล้ว Air Auto พร้อมกับ CarPlay กล้องถอยเนี่ยมีให้ครบพี่เกียร์เป็นระบบ CVT ครับผมนี่เลยมาแบบนี้ตัวเบาะก็มา เป็นเบาะผ้านะต่างกับตัว EL Plus แค่ตัวเบาะที่เป็นเบาะผ้าแล้วก็ RainWash ถ้าเกิดพี่อยากได้ detail เบาะผ้าไอ้ตัวเนี้ยให้ได้แล้วมีแค่ตัว EL ด้วยหรือว่าแบบ อยากได้เป็นเบาะหนังพี่เอาไปหุ้มเนี่ยก็ไม่กี่บาทแล้ววันนี้ราคาไม่แรงปกติอยู่ที่ 659,000 พี่ปกติอยู่ 659ทักมาวันนี้ผมมีค่าตัวพิเศษให้อ่ะผมให้ไปเลย619นั่นเอง 619,000 พี่ได้ขับ FE แล้วรถไม่มีโดนมาพี่ เม็ดอาร์คไม่มีขยับครับผมเม็ดอาร์คไม่มีขยับเลยเนี่ยสภาพอย่างสวยเม็ดอาร์คไม่มีขยับ ใบตรวจสภาพมีมาชัดเจนครับผมใบตรวจสภาพจากบริษัทกลาง Chic Inspection by Lemonade ได้มา 5 ดาวโครงสร้างตัวรถ 5 ดาว เครื่องยนต์ 5 ดาวครับผมตรวจมาถึง 274 รายการเลย มั่นใจเรื่องของคุณภาพได้เลย สนใจนะมุมซ้ายล่างตรงนี้จิ้มมาบอกมาจากไลฟ์สดแปมมอสเนี่ยได้เลยนะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มๆเลยครับผมหรือว่าสนใจไปคันไหนอีกคอมเมนต์ได้นะแต่ถ้าเกิดไม่มีคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์กันก่อนแล้วกันนะผมให้นะโปรโมชั่นพวกนี้5 นาทีหลังจากที่ผมลงไลฟ์